วันนี้ผมมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ มาเป็นพิธีกรมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง สอง ครับ สินค้าเกษตรมากมายจากจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร และอุทัยธานีครับ ต้องบอกว่างานนี้สินค้าเยอะมากนะครับ แล้วก็ปลอดภัยดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มจังหวัด งานมีจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะครับ ถึงแม้หมดงานแล้วก็สามารถไปซื้อสินค้าได้ที่นครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร และอุทัยธานีครับ